สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราสองคนมาแนะนำอาชีพที่น่าทำนะครับ เป็นอาชีพที่2นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ เรามีอาชีพเดียวคงจะไม่พอแล้วนะครับ ควรเป็นอาชีพที่มั่นคงด้วยนะครับ และเราแนะนำวันนี้ก็คือนายหน้าประกันภัยนะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่าการขายประกันรถหรือพรบรถนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ทำมา 9 ปีแล้วนะครับ ส่วนน้องหนึ่งก็ทำมา 5 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเราทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนเลยนะครับ และสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็คือระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเรามีความรู้ในระบบออนไลน์เป็นอย่างดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีความอิสระไม่มีผู้บังคับบัญชา และมีรายได้ที่มั่นคงนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าทุกคนทำได้ไหมทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าผมกับหนึ่งก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนนะครับ
ตอนแรกผมทำงานอย่างอื่นอยู่ผมก็ไม่สนใจนะครับพี่เขาชวนผมมานานแล้วแต่มาถึงวันหนึ่งก็ประมาณปี61ผมก็อยากลองพอมาลองทำก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากตอนนี้ผมก็ทำมาก็สำเร็จได้อย่างดีมีการปรับระดับขึ้นตำแหน่งได้อย่างต่อเนื่องอาจเป็นเพราะว่าผมมีความรู้ด้านออนไลน์มาก่อนผมจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจมาร่วมงานกันนะครับผมจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ผมมีแนะนำท่านให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนอย่างผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอเชิญชวนทุกคนที่ต้องการอาชีพเสริมมาร่วมงานกันนะครับและสำเร็จไปด้วยกันครับ
เดี๋ยวผมจะแปะ QR Code ไลน์ไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของพวกเรานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ